Direct กับ indirect speech เนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะเจอกันบ่อยมาก ๆ เลยนะคะ
เลยนะคะใน writing ต่างๆ ในการเขียนรายงานบอกเล่าเหตุการณ์หรือในข้อสอบเนี่ยก็เจอบ่อยเลย
แต่แน่นอนว่าหลายคนรวมถึงคะน้าเองเมื่อก่อนเนี่ยงงมากเลยค่ะเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์ให้เข้าใจกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ direct speech ก่อนนะคะ คือการเอา quoted speech คือเขาพูดอะไรอะเอามาตามนั้นเป๊ะๆ โดยไม่ต้องปรับโครงสร้าง ซึ่งมันสามารถวางรูปประโยคได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น someone said something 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 someone said ที่ต้องมีแน่ ๆ เลยก็คือ quotation mark นะคะ เครื่องหมายคำพูดนั่นเองค่ะ เราต้องการให้เห็นว่าจริง ๆ เลยตั้งแต่ตอนแรกที่เขาพูดเขาก็พูดแบบนี้เป๊ะ ๆ เลย อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองสังเกตคือ comma นั่นเองค่ะ comma เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นประโยคแบบที่ someone said แล้วตามด้วยข้อความเนี่ย มันจะอยู่หลังคำว่า said หรืออยู่หลังว่าใครเป็นคนพูด ตรงนี้ said เนี่ยสามารถเปลี่ยน verb ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ต้องเป็น said เสมอไป กลับมาที่ comma ต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าข้อความอยู่ข้างหน้าแล้วตามด้วยใครเป็นคนพูด อันนี้ comma จะย้ายมาอยู่ที่ข้างใน quotation mark แต่อยู่ที่ตัวอักษรสุดท้ายของประโยคคำพูดค่ะ และตัวอักษรแรกที่อยู่ใน quotation mark หรือเครื่องหมายคำพูดเนี่ยจะต้องเป็น capital letter เสมอค่ะ ตัวอย่างเช่น she walked in and said, "I'm starving." ผู้หญิงคนนี้อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาแล้วก็พาง แล้วก็พูดเลย I'm starving, I'm starving. อันนี้คือเราไม่ต้องเปลี่ยนรูปประโยคเลย เขาพูดยังไงมายกมาทั้งก้อนได้เลย She walked in and said, "I'm starving." หรืออย่างในเรื่อง Harry Potter เลยดีกว่า โอ้โห หนังในดวงใจหนังสือในดวงใจของพวกเราใช่ไหมคะ มันจะมีซีนหนึ่งที่อาจารย์ Dumbledore คุยกับอาจารย์ Snape โอ้เนี่ยเดี๋ยว Harry Potter นะ เราจะดูแลเขายังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้ว Snape เนี่ยก็แบบดูท่าทางจะเป็นห่วง Harry เสร็จแล้ว Dumbledore อุ๊ยหรือว่าที่เป็นห่วง Harry Potter เนี่ยเพราะว่าแบบเธอยังคงแคร์เธอยังคงชอบแม่ของ Harry Potter โอ้โห นี่เราแบบอิน Harry Potter มากเลยนะเนี่ย Dumbledore ก็เลยถามว่า Dumbledore asked him, "After all this time?" "Always," said Snape. เอ้ยร้องไห้ เป็นฉากที่เศร้ามากทุกคนอินกับเราไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นการวางรูปแบบประโยค สอง แบบที่แตกต่างกัน Dumbledore พูดว่าแบบนี้ after all this time และหลังจากนั้นก็เป็น Snape พูดอ่าแต่ว่าอันนี้เราเอาข้อความขึ้นก่อน Always, said Snape. เสมอมาตลอดไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เราจะเจอในหนังสือนะคะ นิทานนิยายต่างๆ ก็จะมีในรูปแบบของ direct speech ทีนี้เรามาดูที่ indirect speech กันบ้างค่ะ ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้เล่าเรื่องหรือว่าอาจจะเป็นการรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรืออาจจะเป็นการยืนยันก็ได้นะคะ ว่าคนนี้พูดว่าอย่างนี้ มันต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเราตัดทั้งสองอย่างออกเลยค่ะ เราจะไม่มีคอมมาและไม่มี quotation marks แล้วค่ะ ต่อไปที่เรามักจะเห็นว่ามันเพิ่มมา จากที่มีใน direct speech เนี่ยก็คือคำว่า that that แต่ถามว่าเป็นกฎแบบต้องมีเลยไหม มีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะเหมือนชัดขึ้น เขาก็เลยมักจะใช้กันค่ะ verb ที่ใช้เนี่ยก็มักจะเป็น verb ที่เป็น reporting verbs นะคะ เช่น said told ask ต่อไปสำคัญเลยค่ะ เราจะเปลี่ยน pronoun ด้วยค่ะ จาก first person pronouns to third person pronoun ถ้าเราเล่าให้ฟังเรื่องของคนอื่น เราจะเปลี่ยนจาก I me mine we us our เป็น he she it they him her them his its their hers theirs ต่อไปที่แบบว่างงสุดๆเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยน tense ใช่ไหมคะ ถ้าเราจำหลักคร่าวๆเนี่ย อะไรที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ย เราจะปรับมาให้มันเป็นอดีตเสมอ เพราะเราเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ให้คนอื่นฟัง ตัวอย่างเช่น present simple เปลี่ยนเป็น past simple present continuous เปลี่ยนเป็น past continuous present perfect เปลี่ยนเป็น past perfect แล้วถ้าเป็น past simple ล่ะ เฮ้ย มันก็อดีตแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นอดีตของอดีตอีกทีเป็น past perfect พวก verb ช่วยต่างๆ เนี่ย เราก็เปลี่ยนด้วยค่ะ เช่น can will may ก็เปลี่ยนเป็น could would might อาจจะมี verb ช่วยบางอย่างที่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เช่น must must แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆ เนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น had to อ่ามันก็จะดูเป็นแบบอดีตขึ้นมานิดนึง หรือ should อย่างนี้ถ้ามันเป็น should อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ค่ะคำระบุเวลาและสถานที่ต่างๆ ก็เปลี่ยนด้วยค่ะ คิดง่ายๆก็คือตรงนี้ไปเป็นตรงนู้นวันนี้ไปเป็นวันนั้น ตัวอย่างเช่น tomorrow เปลี่ยนเป็น the next day or the following day tonight เปลี่ยนเป็น that night today เปลี่ยนเป็น that day this morning or this afternoon ก็เปลี่ยนเป็น that morning or that afternoon last week เปลี่ยนเป็น the previous week yesterday เปลี่ยนเป็น the day before ago เปลี่ยนเป็น before a week ago a month ago เปลี่ยนเป็น a week before a month before ถ้าเป็นสถานที่หรือที่ตั้งอะไรบางอย่างก็เปลี่ยนจาก this เป็น that ออกไปไกลตัวอ่า this เป็น that here เป็น there here เป็น there มาดูให้เห็นภาพขึ้นด้วยการลองเปลี่ยนประโยคกันดีกว่าค่ะ สมมติสมมติวิผู้ชายคนนี้เขาแบบมาบอกรักเรา ข้อความคือ I love you ว้า เขินโอ้โหจินตนาการสูงมาก ถ้าเราจะมาเล่าเรื่องเป็นแบบ direct speech เราจะปรับเป็น He said I love you. He said I love you คือยกมาเลยเขาพูดอะไรนี่ฉันไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะ เขาบอกเขารักฉัน He said I love you แต่ถ้าเกิดสมมติเราเล่าเรื่องเป็นแบบที่เป็น indirect speech He said he loved me or he said that he loved me อ่าอันนี้เป็นในอดีต แต่อันนี้จะมีนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขายังคงรักเราอยู่ สิ่งเนี้ยมันยังเป็นจริงอยู่ เราสามารถใช้เป็น present tense ได้ He said or he said that he loves me. He said that he loves me อยากจะบอกว่า <laughs> เขายังรักเราเสมอมาและตลอดไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันค่ะ สมมุติเราเพิ่งได้ยินประโยคนี้จากเพื่อนของเรา We are working from home today. We are working from home today. ถ้าเราจะเล่าเป็นแบบ direct speech ก็จะเป็น They said we are working from home today. They said we are working from home today. แต่ถ้าเราจะปรับมาเป็น indirect speech ปุ๊บ เราจะปรับเป็น They said that they were working from home that day. They said that they were working from home that day. เปลี่ยนจาก today เป็น that day เปลี่ยนจาก present continuous เป็น past continuous ค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อไปเพื่อนของเราเล่าให้เราฟัง I will go to N C T concert tomorrow. I will go to N C T concert tomorrow. โอ้โห เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคอนเสิร์ต N C T อ่ะ เอามาเล่าเป็นแบบ direct speech จะเป็น She told me I will go to N C T concert tomorrow. She told me I will go to N C T concert tomorrow. แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น indirect speech ล่ะคะ เราต้องปรับอะไรบ้าง She told me that she would go to N C T concert the next day. She told me that she would go to N C T concert the next day. เปลี่ยนจาก will เป็น would เปลี่ยนจาก tomorrow เป็น the next day ทีนี้ตาทุกคนแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาลองทำแบบทดสอบกัน สมมติว่าทุกคนได้ยินคณะพูดว่า It's a beautiful day. It's a beautiful day. ทุกคนจะเปลี่ยนเป็น direct speech เปลี่ยนยังไงคะ ติ๊กตอก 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 อันนี้โอ้โห สบายหมูหมูค่ะ She said it's a beautiful day. She said it's a beautiful day. แต่สมมติอูเอาเรื่องนี้ไปเล่าต่อเป็นแบบ indirect speech จะพูดว่า ติ๊กตอก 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 She said that it was a beautiful day. She said that it was a beautiful day. เรามาฝึกด้วยกันให้จำได้แล้วก็ใช้เป็นด้วยการลองแต่งประโยคที่เป็น direct และ indirect speech แล้วคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะคะ